ทุกวันที่ 26 ธันวาคมของทุกปีนะคะก็เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมคะทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน เพิ่นได้มีการกำหนดให้ทุกจังหวัดนะคะได้ดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นี้ค่ะ โดยบรรยากาศที่หอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะนายสนั่นพงษ์อักษรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันป้องกันอุบัติเหตุแห่งชาติ ประจำปี 2566 การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีนักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาหลายแห่งในจังหวัดกาฬสินธุ์มาร่วมงาน ภายในงานมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ มีการแสดงจากน้องๆนักเรียนนักศึกษา มีการเต้นประกอบเพลงเพื่อรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้สวมหมวกกันน็อก 100% นะคะ และยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่นได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ โดยมีหลายหน่วยงานได้ร่วมกันสนับสนุนของรางวัลค่ะสำหรับการดำเนินการเข้มงวดนะคะกำหนดระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ไปจนฮอดวันที่ 4 มกราคม 2567 นะคะก็คืออยู่ในช่วงของ 7 วันอันตรายนะคะโดยใส่ชื่อการรณรงค์ว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยและอุบัติเหตุนะคะและกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานเพื่อให้ประชาชนนี่เดินทางสัญจรอย่างปลอดภัยและมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นะคะโดยมีเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นี้อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็จะเห็นหลายหน่วยงานเนาะออกมารณรงค์นะคะป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะคะ